สวัสดีครับ อันนี้เป็นอ่างกรองขี้ปลานะครับ พวกเศษอาหารพวกตะกอนขี้ปลาก็จะเข้ามาอยู่ในนี้ครับ ส่วนท่อตัวนี้จะเป็นท่อ น้ำจากลงจากตู้ปลานะครับ สมมุติว่าน้ำลงจากตู้ปลาจะเข้าท่อนี้เลยครับ เข้าท่อนี้ไปอยู่ในวงกลมตัวนี้นะครับ อยู่ในวงกลมตัวนี้ พวกเศษอาหารจะอยู่ในวงกลมตัวนี้ แล้วก็ผ่านผ่านตะแกรงตัวนี้น้ำก็จะออกจากตรงนี้ ตรงนี้เอาน้ำไปเข้าตู้กรองนะครับ ตู้กรองล่างเอาเข้าช่องแรกนะครับส่วนตัวนี้เป็นน้ำดีนะครับ น้ำดีเอาเอาไว้ฉีดข้างในนะครับ ตัวนี้จะเป็นท่อท่อน้ำทิ้งนะครับ ตัวนี้เป็นท่อน้ำที่ปลาไปทิ้ง เดี๋ยวมาดูการทำงานอีกที เราจะตั้งเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงก็ได้ครับ แล้วก็เปิดตรงนี้เลยครับ ตั้งเวลาสมมติว่าตั้งเวลามันก็จะทำงานประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะฉีดน้ำนะครับ ก็จะฉีดน้ำประมาณนี้นะครับ เครื่องก็จะหมุนนะครับ เครื่องหมุนแล้วก็ฉีดน้ำ พอฉีดน้ำ พวกน้ำตรงเนี้ยที่ฉีดในขี้ปลามันก็เดินเข้าในถาดแล้วก็ไปออกออกท่อนี้นะครับ แล้วก็ไปเดินท่อตรงนี้ออกไปทิ้งอีกทีนะครับ เราจะเอาวันหนึ่งชั่วโมงละครั้งสองชั่วโมงละครั้งขึ้นอยู่กับตู้ปลาลูกค้าว่าปลาเยอะปลาน้อยแค่ไหน เราก็จะออกแบบให้เข้ากับสถานที่อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะพัฒนาไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้จะเป็นชุดแรกอยู่นะครับ เดี๋ยวไว้ยังไง ออกอีกทีนะครับ นี่เศษอาหารออกมา
ออกไปดีก็ไม่ได้มา ตัวที่สามนะครับ มาเกาะไม่กลับ